พระอุปคุตที่ท่านเห็นอยู่นี้จัดได้ว่าเป็นพระอยู่ในกลุ่มสายวังนะครับ เป็นพระที่น่าจะอยู่ในยุคต้นๆเป็นฝีมือของช่างวังหลวง เนื้อพระจะเป็นเนื้อดินผสมว่าน จะมีการลงรักและก็ ทาทับด้วยทองรัตนะไว้อีกชั้นหนึ่งบ่งบอกว่าพระองค์นี้ได้ผ่านพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์มาแล้วนะครับ เนื้อพระจะมีการแตกลานนะครับบ่งบอกว่าพระองค์นี้ได้ผ่านการเวลามาอย่างยาวนานนะครับ ก็จัดได้ว่าเป็นพระที่มีมิติและก็ดูเข้มขลังอีกองค์หนึ่ง ทางด้านพุทธคุณจะเด่นไปทางด้านโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเมตตามหานิยม เรียกทรัพย์ และก็คงกระพันชาตรีนะครับ จัดได้ว่าเป็นพระอีกองค์หนึ่งที่น่าเก็บสะสม และก็บูชา